ดอกลาวด
บัดนี้ นี่ละหลวงพี่เอ๋ย ละลมหายใจครั้งสุดท้าย กำลังเลียนเข้ามาถึงโน พี่โน คงบ่หึงนาน โดนได้พบกัน ก็ดีดแล้ว ลาวดีมีแนวเบาเผยสำเนา ต่อหลวง พี่ หลวงพี่เอ้ยตอนที่อยู่สาวัตถีบุพารามเด้อครั้งนั้นเคยมีเรื่องดอกเรื่อง ก็หลวงพี่สิหนีมา ได้รับจดหมายน้อยที่เขาปลอมใส่หลวงพี่แม่นบ่โน หาว่าน้องลาวดีเป็นคนเขียนเด้อฝากขออันขอร้องสิแต่งงาน หลวงพี่เอ๋ยสุวัฒนากุมารนั่นละเป็นคนแก่งหาแนวทาง หลอกลวง พี่ สำหรับน้องลาวดีก็ได้รับน้อจังสันละจดหมายน้อยดอกดังกันเนื้อในข้อความจดหมายนั้น ว่าหลวงพี่เป็นคนเขียนละเขาทำเพียน ดอกหาทางอยากแต่งดองโนกับโน เอาสองทาง บ่ทันแจ้งความเป็นจริงดอกทวนที่หลวงพี่เป่าลักนี้ลาวดีบ่ได้แกงบ่ไก่เยินห่างกะเธอ น หลวงพี่เอ้ยละนับหลายวัน มันเฮงเยินนางได้บวชนอติดตามเดี๋ยวนี้ส่งคำรักได้พักลงแต่เพียง นี้ อาภัยลาวดีบา เห็นใจลาวดีนาง ผู้กัดกูมือ บางโน หลวงพี่ หลวงพี่ให้อภัยลาวดีได้เพราะข้าหลวงพี่
เออ เจ้าบ่ต้องห่วงดอกลาวดี พี่ให้อภัยเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างนะลาวดี ให้เจ้าตั้งจิตตั้งใจสะดา
หลวงพี่เอ๋ยอภัยลาวดีบาง เห็นใจลาวดีนาง นางมีกรรมกรรมก่อโอ้ยเดียนอรักพ่อใดกะพ่อใดมีแนวของดอกแลนขวาง หลวงพี่เอ้ยก่อนความรักสิเปิดกวาง น้องแจ้งว่าสิเอาเขา แต่ว่าน้ำความจริงคันเรื่องจอดอกโม นั่นนี่ ฉันก็เลยประจักษ์หัวว่าสุวัฒนากุมารนั่นละเป็นคนเขียนดอกยุกเง โปรดอภัยที่ฉัน นี่ หาดิฉันละโน พาดพังจะเลยขอต่อคดี หลวงพี่เอ๋ยคิดว่านายโนเส ดนี้ เอาได้ห่วมเพียงว่าจะโนพี่โน ลาวดีสิขอลา
ให้เจ้าตั้งจิตตั้งใจสดาวดีคันว่าสิบ่ใหญ่บ่ยืนนำพี่อีดี เจ้าบ่ต้องเป็นห่วงดอกลาวดี
ลาวดีสิขอลา บ่อยู่ยืนโนไปได้ สมหัวใจที่ฉันแล้วเหนียวใดใดกะแจ้งแจมแถมหอยยิ้มปากไว้อะไร ล้นเลือนประมาณ มนต์ทำทานหาฉันบางยามนางตายสลายลางโปรดนำข่าวของนาง ไปบอกญาติพี่น้องทางบ้านในฉันนี้โน พี่โน หลวงพี่ ท่านลีลาวดีตายไปแล้ว ให้หลวงพี่นำข่าวนำเข้าไปบอกพ่อบอกแม่ บอกญาติพี่น้องทางบ้านไอลีลาวดีเนี่ยเด้อค่ะหลวงพี่
เจ้าบ่ต้องห่วงดอกลาวดีเดี๋ยวพี่สินำข่าวนำข้าวไปบอกญาติพี่น้องของเจ้าดอกลาวดีเจ้าบ่ต้องห่วงดอก
คันชาติหน้ามีจริง ให้ลีลาวดีได้เกิดมามากมาหักกับหลวงพี่ อย่าให้มีอุปสรรคมากีดขวางคือศาสตร์นี้เด้อค่ะหลวงพี่ หลวงพี่เอ๋ย ต่อจากนี้กะสินอนบ่มีฟืนบ่จากตื่นดอกคืนมา อันกาย อินทรีกายมุนสลายโน ปนยา ซื้อว่าดินทมนาบ่มีวันเลย พ่อหลวง พี่ อย่าฝ่าวลืมลาวดีผู้รักจริงเด้อรักแท้ให้จำไว้ซื้อดิฉันเนื้อลาวดีสิยึดมันละอันความรักเหนือชีวิตแม้นสิตายเป็นผีกะบ่ลืมนอหลวง พี่ รักมีกรรมจำต้องห่างขอเดินทางก่อนล่วง พี่อย่าเฝ้าลืมลาวดีผู้รักจริงเด้อรักแท้ ให้จำไว้ผู้สั่งลามนาหยาดน้ำตายศสุดท้าย ฝากไว้ก่อนด้วยความห่วงฝากด้วยความเด้อเป็นห่วงจากดวงใจอันน้อย น้อย วิล ญาณลอยออกจากร่างหลวงพี่เอ้ยจะมาต้องห่างบ่มีมือสิตาวขึ้น ว่าลาเด้อ